จำได้ไหมอดีตพระเอก ล่าสุดเป็นแบบนี้แล้ว ปัจจุบัน หลุยส์ อัมรินทร์ เจอรับราชการหาเลี้ยงลูก 2 เผยอาชีพใหม่ แม้เงินไม่เท่าดารา ภูมิใจเลี้ยงเองจนโต เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่อยู่ในใจใครหลายๆคน ขวัญใจของสาวๆในยุค 90 สำหรับหลุยส์ อัมรินทร์ สิมะโรจน์ อดีตพระเอกหน้าหล่อร่างสูงโปร่ง พระเอกคู่ขวัญอั้มพัชราภา จากละครเรื่อง คู่เขยคู่ขวัญ รับบทเป็นคู่กัดกับนางเอกก่อนจะลงเอยรักกัน เรียกได้ว่ารับละครเรื่องแรกก็โด่งดังเลยทีเดียว หลังจากนั้นหลุยส์ก็มีละครอีกหลายเรื่อง ก่อนจะเบนเข็มมาเล่นละครจักรๆวงๆเรื่องแรกในเรื่อง ปลาบู่ทอง ในบทเศรษฐีทารก ซึ่งได้รับความนิยมไม่แพ้บทบาทในละครยุคปัจจุบัน หลุยส์ อัมรินทร์ เริ่มต้นเข้าวงการบันเทิงจากการทาบทามของคุณแดงสุรางค์เปรมปรี ผู้บริหารช่อง 7 ในขณะนั้น ซึ่งเขาก็ไม่ปฏิเสธ เพราะนี่คือเส้นทางที่เขาชื่นชอบ แม้ว่าเขาจะมาจากครอบครัวนักการเมือง เพราะคุณพ่อมงคลศรีมโรจน์เคยเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร รวมถึงลงเล่นการเมืองในนามพรรคไทยรักไทย อีกทั้งพี่ชายพิมุกศรีมโรจน์ก็เคยเป็นสสสังกัดพรรคไทยรักไทยเช่นกัน ซึ่งมีช่วงหนึ่งหลุยได้ทดลองลงสนามการเมืองรับเลือกตั้งเช่นกัน แต่ไม่ได้รับการคัดเลือก เขาจึงเบนเข็มไปทำธุรกิจของครอบครัว ด้านการศึกษา หลุยส์ อัมรินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระดับปริญญาโท คณะเศรษฐศาสตร์บริหาร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และระดับปริญญาโท ทางด้านบริหารธุรกิจ จาก University of York ประเทศอังกฤษ ซึ่งที่เขาห่างหายไปจากวงการบันเทิงไทย ก็เพราะว่าเขาไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ และกลับมารับราชการในกระทรวงอุตสาหกรรม ก่อนที่จะมาทำธุรกิจของครอบครัว ปัจจุบัน หลุยส์ อัมรินทร์ แต่งงานกับจอยสกุลรัตน์อัศวนิเวศ มีลูกชาย2คนคือน้องลอยและน้องลุก และเจ้าตัวทำงานในธุรกิจของครอบครัว คือบริษัทซัตโก้ ในตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการสายงานบริหาร มาจนถึงปัจจุบัน